ฮ้องเพลงว่าซั่น <laughs> คำนี้นี่ยากได้ที่จะได้ยินจากปากน้องอาเซ็งนะ นาลาเฮ็ดเวียกอยู่บ่อนแดดเด้อ เพราะว่าสองใส่ใส่หมวกเนาะบ่ใส่หมวกนี่มันฮ้อนโพด จัดไป มื้อนี้พาคนป่วยมากินข้าวปลาก่อนเด้อ คนป่วยกำลังล้างผัก นี่อันนี้แม่นแม่ครัวนี่นะ อันนี้แม่นคนนั่งเบิ่งมาเพื่อนั่งเบิ่งตัวนี้ ต้มต้มหมูออกหัวไก่นะ
กะ
นี่หัวไก่
จะสิ้นยังเดี๋ยวกะ
โอเค แม่ครัวคนนี้เด้อแม่ครัวน่ะ อันอยาก
ครัวเด้อ
อยากได้อันต้มหมูออกไก่แล้วต้องเอิ้นแม่ครัวคนนี้ไปเฮ็ดเด้อ
ไทยตั้งหกเส้นมันก็ค่อยมา โอ้ยแล้วเรื่องแล้ว เอาออกเลยปลูกอำมักม่วงก็แล้ว มันสามารถทำแบบนี้ก็บอกแล้วลูก
ไม่นะ
อืม
วันโตก็ตั้มตั้มเป็นหลังช่วย นี่อันนี้แหละเขาเอิ้นมักโม่นะ ตรงแดงๆแบบนี้ เนาะอาเซ็งเนาะ ถ้าเทียบใส่มือพวกเจ้าซื้อมื้อนั้น <laughs> บ่อยากจะเว้าเลย อันนี้นี่แม่นมักโม่ซื้อบ่หรือมักโม่ ฟรี
ฟรี
ฟรีบ่ นาราบอกว่าไปขอมา
จะเอาอยู่ทำให้เขานะ
อ๋ออันอยู่ภาษานี้นะ อืม
ก็ไปเก็บมันนะ
มื้อนั้นเข้ามาเก็บแล้วเขาเก็บมาขายเนาะยูโรฮุนไดเหรอ หน่วยใหญ่กว่านี้เอ้ยฟาร์มย่างไปถามแล้วเขาบอกว่าสามสิบพัน เอ้ยฟาร์มอัน เอ้ยฟาร์มว่าอู้แพงโพด สิบพันนี่เอ้ยฟาร์มเอาอยู่ <laughs> คือว่าแหละปีอันช่วงนี้ปีกายอันช่วงนี้นะมักโมแพงปีกายก็แพง เบิ่งอันปีแรกที่คนจีนมาเฮ็ดมักโมอยู่บ้านเฮาหั้นนะแล้วมันโควิดมันส่งออกจีนบ่ได้หั้นนะช่วงนั้นนะหน่วยหนึ่งห้าพันเนาะส่ำนี้น่ะนาราจื้อได้อยู่บ่เคยซื้ออยู่บ่ เนาะ ห้าพันแหละเอ้ยฟาร์มคิดว่าสิบพันนี่เอ้ยฟาร์มเอาไปถามเราสามสิบเอ้ยฟาร์มเอายาแหละ <laughs> เราท้ากินมักฟรีเอา ว่านอยู่บ่เจ้าซีมเมื่อกี้นี่นะ ว่านเนาะ ขนาดเสียงว่าว่านนี่ต้องว่านแล้ว เพราะว่าอาเสียง แตกต่างหมู่เนาะซีมยังก็ว่าบ่แซ่บเกลือตลอด <laughs> มื้อนี้อาเซ็งมาแปลกแล้วอาเซ็งบอกว่าข้อยอยากฮ้องเพลงว่าซั่น <laughs> คำนี้นี่ยากได้ที่จะได้ยินจากปากน้องอาเซ็งนะ ซีมเบิ่งดู กลืนน้ำลายแล้วนี่ ซีมมันตาแสบอยู่
ลืมสิกะ เออก็มาปีนะนี่
อืม
เออก็มาปี
หวานเนาะ นาลาเฮ็ดเวียกอยู่บอนแดดเด้อ เพราะว่าสองใส่ใส่หมวกเนาะบ่ใส่หมวกนี่มันร้อนโพด มื้อนี้เพื่อนน้องฟ้ามีงานอีกแล้วส่วนนาลากับอาเซ็งมานึ่งข้าวให้กินเนาะบ่มีหยังเฮ็ด <laughs> นี่นาลาเอามาใส่พี่ เอาอันนั้นหัวท่านะมาวางไว้นี่เราตักน้ำหดใส่อีก อ่าตักน้ำหดใส่แล้วจังยกให้มันแห้งแล้วค่อยเอาไปใส่ปุ่น ถ้ามันบ่แห้งแล้วมันสิเฮ็ดให้ข้าวเราเปียก ละ ถ้าเจ้าสิเอามักโม่ไปให้แฟนเจ้าจะสิไปเฮ็ดจังใดเอาให้แบบใด
ข้อยสิซ้อมก่อน เอาที่หัก
<laughs> ที่หักบ่เบิ่งเลย
เอา
<laughs> เอามาให้ดู
เอา เอาไม่อยากม้วนเจ้าเกี้ยนได้
<laughs> ลิ้นลายจากหน้อยมันตกแล้ว วิธีซ้อมก็มีเนาะเอาเสียงเนาะมุนโตมาแล้วเอาฉัน อาเสียงว่าเฮ็ดขนาดนั้นคือบ่ยัดใส่ปากค่อยเลย
ละ
อืมได้ละ
กิน
พุ่นเพิ่นแบ่งแบ่งแบ่งอันนั้นใหญ่สุดเพิ่นเลือกเอาอันนั้น
แบ่งไปตั้งจำอันนี้แล้ว
กินเบิ่งดูค่ะกินให้เบิ่งดูดู กินแบบเป็นแผ่นแนวนั้นก็กินไปได้เอออืม จัดไป มื้อนี้พาคนป่วยมากินข้าวปลาก่อนเด้อ คนป่วยกำลังล้างผัก ปล่อยเลยไปบอกให้ปลาปิด
ปลาว่ามันนึงปลาปิด
นี่ บ่ต้องหดไปทางนั้นได้เปียกหมดได้
โอ้ยนี่เนาะ
ป่าไว้หั่นเลยแหละ
ตุยสบายลองดักเอา
เออได้แล้ว
ทุกคนเธอเหรอยังกาสบาย เดี๋ยวจะเอ้ยหน่ะยังงง
นี่อันนี้แม่นแม่ครัวนี่นะ อันนี้เป็นคนนั่งเบิ้งมาเพื่อนั่งเบิ้งตัวนี้ ละจะมาเห็นยังมาล้างมือ <laughs> ล้างมือเมื่อละเก่า น้องมันเรามาล้างผักห้อมเนาะ สิกลับไปไส <laughs> โซบ่มีนอบ่ว่าซั่น บ่มีแล้วยามนี้ต้องแม่นยามฝน
เจ้าเจ้าก็เอาตรงเสา
ช่วงฝนตกหลายๆหั่นน่ะอันช่วงเดือนแปดเดือนเก้าหั่นน่ะ มีนอหลายน่ะ
ก็เนาะ
มาหยัง
แต่มัน
ใบไม้ส้มๆมันนั้นหั่นบ่ เออ เอาเสียงนี้นอนห้ากระตื่นตัวนี้ ซีมบังดูนาลาบ่เชื่อว่ามันส้มน่ะให้อาเสียงซีมบังดู
แกค่อยหู
<laughs> นาลาบ่เชื่อเด้ให้เจ้าซิมให้เบิ่ง
มันตัวเดียว พอแล้ว
พอแล้วเต้
ทำไปเอามันไปเอาก่อนเอาไปเทียนพุ่น เอาไปเอาเยอะ
เอาใส่มือ <laughs> บ่วงก็มีแล้ววะสอกเบิ่งแม่
ล่างเฉียถูก เฉียแค่ตู้ปลาช่องกลัวมา
ให้นาลาคนแจ้วซั่นบ่มีบ่วงให้เอามือเลย ใส่มือเลย ล้างก่อนเด้อ
เชียมันจีก็สะอาด
ล้างก่อนเด้อถ้าเจ้าสิเอาอันนั้นน่ะ
ทำที่มันจะปอ หรือว่าหนูต้นตาตัวจะได้
อ้าว
เออสิ่งนี้就见了啊。
บอกให้ไปสอกนั่งบอนห่มๆเมี่ยงคือไปนั่งตักแดดเอาแถวว่ะ บอนใดก็แดดเด้ บอนนั้นเด้เห็นบ่ตั้งตั้งนั่งท่าอยู่หั่นแล้วน่ะตั้งนะ <laughs> อาเซ็งยังซองๆเบิ่งยักไปหาตั้งแล้วตั้งนั่งท่า คือบ่มีเลี้ยวแรงแถวนั้นละ ปูดีๆ ปูง่ายปูคว่ำ
อันที่น้ำตาลของ
ปูง่ายโอ้ปูความมัน
มันสิ
ปูง่าย ง่ายขึ้นมาบอกมันยิ้ม <laughs> บอกมันยิ้มมันยิ้มบ่ได้เลย
เอามือแม่แม่แม่โอ้
<laughs>
เอาบ่แม่มันก็บ่ได้โอ้
ต้อง
ตัวตัวตัวนี้มันสิซิมนะ
อืม บ่ต้องบีบให้เครื่องกลางมันอันนั้นยบลงนะแล้วมันก็บ่แข็งล่ะ
หามเส
บ่ลง
บน บนโตเกนบ้านใบตัน
หัวไก่เด้อออกตีนไก่เด้อ
นี่ ต้มต้มหมูออกหัวไก่นะ
ตะกาที่เนี่ยตะกา
นี่หัวไก่ โอเค แม่ครัวคนนี้เด้อแม่ครัวน่ะ
ตบโตไว้โตไว้แค่มันล้างครัวเด้อ
อันยัก ยักใดอันต้มหมูออกไก่แล้วต้องเอิ้นแม่ครัวคนนี้ไปเฮ็ดเด้อ
ยำนาดีๆกันเด้อ ทานดิ
เริ่มแล้วกำลังเริ่ม
อันนี้ล้างแล้วบ่เออล้าง
ล้างแล้ว โอ้บ่วงมาพีเมิดนาล่าเฮาอัน
จะขึ้นมาเป็นรถสอง
โศกบ่วงกินอันนั้นบ่เห็นเมื่อกี้นี่นะ
ล้างอีก ไปจะปุ้งแล้วมาเชิญแล้วก็
จุดตั้งมา
ให้ตั้งหกเส้นหุ่นก็ค่อยนะ โอ้ยแล้วเรื่องแล้ว เอาออกเลยปลูกอำ มะเขือซะแล้ว
เฮ้ยพูดใจป่ะ
เอาจับ
เด็กน้อยบูจักหนาวผู้สาวบูจักฮ้อน
คือฮ้อนแล้ววะ
<laughs> ตากแดดกินข้าว
ขาดหนึ่ง
กะหูฮอนละวะ
สองคนโอ้น้องมันเนี่ย
อืม บ่ว่าง ข้าตั้งกับน้องแก้ว
อืม
อืม อืม
นายยืนอันติงมู่มา
ปะมาทำมันบ่ก็บอกเรื่องตั้งหลังทำมาทำมา
ง่ายนะ
หมุนไปบ่อย
nó tôi
อืม
จัง
gì nè.
วันโตจะตั้มตับเต้นน้ำถ้วยน่ะ
โอ้ยตัวใหญ่เติบเลยเนาะ
อืม
อืม ชื่อนำ อาจารย์เบี้ยง
Đó, đang kiếm cái
เออ ลาเอามา โตล้านสอง
Chẳng
นี่เนาะ
สิบโล
คือมันฟ้ามันฟ้ามัน
Tôi thì nó đang rồi nhé thật à.
เอาเข้าอีกบ่
คือว่ามันใช่ไหม
ไอ้สิบ่เอาบ่บ่เอาเอ้ยเอาได้นี่ เอาก็ได้ <laughs> เอาก็ได้เอาได้สนะ
เอาก็ได้ฝนตกบ้าคนแดงละเทลงมาเทลงมา
เออ เอินฟ้าเอินฟ้าลงมาปะแค่ อืม
ร่วงเลยเจ้าว่า
โอ้ ยาวยาว